สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้านินจา300 Abs นะครับผมคันนี้ปีคศ2014 แท้นะครับ สีดำนะครับ รอๆดูๆเลยครับ มาพร้อมท่อ Sc นะครับ ยางหน้าหลังเหลือๆเกียร์โยงนะครับ กันแคร้งนะครับผม ครอบถังคาร์บอน ครอบคนซ้อนนะครับแฮนด์จับโช้คนะครับ เลขไมล์24,000นะครับ กระจกวิงนะครับผม หล่อๆครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง
ราคาอยู่ที่69,000นะครับ เอกสารครบบริบูรณ์ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม มีบริการจัดส่ง
สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมที่ร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ